สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
เอาล่ะเราจะเขียนจดหมายไปถึงแฟนคลับที่เคารพรักแฟนคลับที่เคารพรักเอ้ย
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ยไปนึงกำลังเขียนถึงแฟนคลับที่เคารพรักอยู่เลยมีอะไร
เขา เขามาจัดอะไรไม่รู้ตรงนู้นอะ
จัดอะไรหรอจัดงานหรอโอ้ยกำลังเขียนหนังสือเลยแล้วว่าไหนมีอะไรอ่ะอุ้ย
อะไรวะ เออจัดงานอะไรวะ ไม่รู้จะไปดูอะไรดูอะไร
อะไรเพชรอ่ะเห็นปะน่ะโอ้
เอ้ไม่เห็น ไม่เห็นแต่กูเพชรด้วย
อะไรอ่ะ ใช่เพชรคืออะไรอ่ะเขาจัดอะไรอ่ะเนี่ยคนนี้หรอ
อะไรอะเออคนนี้แหละ
หวัดดีฮะ
หวัดดีฮะ
โอ้ยพูดเหมือนฉันเลยเว้ย อันนี้คืออะไรเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้เกมปะ
มินิเกม
โอ๊ย เกม
คืออะไรครับมินิเกมอธิบายให้หมดสิฮะ
อ๋อขอโทษที ผมจะอธิบายก็คือนะที่นี่คือมินิเกมสี่ปราสาทสหายนะ
สี่ปราสาทสหาย
สี่ภาษา หาย
แล้วมีไว้ทำไมฮะ
ก็แค่อ้างเข้าไปชนะด่านมาทั้งหมด4ด่านรับเงินไปเลย1 ล้านบาท
1 ล้าน
1 ล้านเลยเหรอ โคตรเยอะเลยไปเข้าเล่นเลยไป
เอามาละจากทดไอ้อย่างหรอ
อย่าเพิ่งนะ
ครับ
จะเข้าเล่นเอามาคนละ1 บาท
คนละ1 บาทอ่ะ
โอ้
1 บาทอ่ะเอาของนายมามีไหมเนี่ยเอาไม่ละจ่ายก่อนนะจ่ายก่อนอ่ะ
มันมีจ่ายไปก่อนยืมก่อนยืมก่อน
อุ้ย1 ล้านจริงไหมครับเนี่ย
แน่นอน
โอเคเข้า
พอได้เลยเอาไป
ได้เลยไหมฮะ
ได้เลยนะแต่ว่าต้องเล่นตั้งแต่ด่านดินไปถึงด่านเบดล็อกนะ
ดินถึงเบดล็อกอ๋อโอเคได้อยู่ครับนะผมไปก่อนนะฮะ
โชคดีหวังว่าจะมีชีวิตรอดกลับมานะ
โอ้โห
โอ้โห โอเค
อย่าห้ามฉันอย่าห้ามฉัน
เอาใจเย็นเอาเงินคืนมา1
อ๋อ
บาทเอาคืนมาก่อน1 บาทเอาคืนมา
เขาน่าจะบอกว่าระวังตัวไว้เฉยแล้วเปล่าอ๋อโอเคไปโอ้แต่คำพูดดูไม่สุภาพเลยเนาะระวังตัวระวังตายอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไปเพื่อนเขาบอกว่าเราต้องไปเข้าดินก่อนว่ะโอ้ปราสาทดินว่ะมันจะมีอะไรข้างในวะอาจจะมีแบบกับดักมหาโหดมียักษ์
ได้เลย มีระเบิดป่ะอยากจะได้ระเบิด
มียักษ์ตาเดียวอยู่ข้างในระเบิดปรมาณูมีปืนกลอัดยิงบาง
ยิงปังปังปัง
เวอร์ดูหนังเยอะไปเข้าไปโอ้ยมืดมากเลยที่นี่อะไรวะเนี่ยโอ้ยอุโมงค์มันไกลมากเดินประมาณ1 กิโลใช่ไหมคือยาคุงอ้าวเฮ้ยเพื่อนหายไปไหนเนี่ยช่างมันน่าจะเดินหลงทางอยู่ในอุโมงค์นั่นแหละ อะไรเนี่ยนี่มีรูปป้ายด้วยเว้ยคืออะไรอ่ะตรงนี้มีอัศวินเหล็กตรงนั้นก็เหมือนมีอัศวินเหล็กตรงนู้นก็เหมือนมีอะไรขาวๆก็ไม่รู้คืออะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะรูปภาพที่ไหนวะเนี่ยรูปภาพเหมือนฉันจะอยู่ในห้องปราสาทดินนะแต่ข้างในดูใหญ่มากเลยอ่ะไหนว่าเหมือนมีอัศวินเหล็กเดี๋ยวนะ ในนี้มันต้องมีกองอะไรสักอย่างแน่เลยว่ะเดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่งนะ ถ้าดูจากมุมสูงเนี่ยนะเขาถ่ายจากมุมนี้ตรงนี้มีกองอัศวินแสดงว่าในกองนี้ต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนขุดเลยละกันขุดเลยมาลองดูว่ามีอะไรกองอัศวินเหรออาจจะมีอัศวินอย่างนี้ก็เอ้ยนี่ไงมีกล่องมีกุญแจโอเคเดี๋ยวนะรู้สึกว่ามันจะมีตัวหนึ่งซ่อนอยู่ตรงนี้เห็นปะ แสดงว่าน่าจะเป็นเสาตรงนี้แน่นอนต้องลองขุดดูปึ๊บนี่ไงมีกล่อง โอ้อะไรเนี่ยเหมือนเป็นปืนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยลองยิงนี่ เป็นปืนจริงด้วยโอ้ โอ้ไม่ใช่ปืนกลรู้สึกว่าจะเป็นปืนแบบ อะไรสักอย่างนะแต่ใส่กระสุนได้โอเคมี2กระบอกเดี๋ยวเตรียมไปกระบอกนึงนั่นเผื่อเจอในด่านหน้าอาจจะเป็นแบบว่า คือยาน่าจะโผล่ด่านหนึ่งเพื่อแบบว่าเป็นการทดสอบอะไรสักอย่างเฮ้ยอะไรอะควันอะไรวะ ไปดีกว่าอันตรายชึบเฮ้ยตัวยังเนี่ยหวัดดีนายเห็นเคียวยะไหมอะโอ้ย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 นายจะใส่ชั้นเดียวเลยเหรอฉันไม่มีเกราะฉันไม่มีเสื้อนะเว้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นปังปังเอาดิเฮ้ยนายเป็นมนุษย์ดินนี่หว่าใจเย็นเพื่อนนายหน้าตาเหมือนหญ้าเลยเนี่ยฮะหรือว่าเป็นหญ้าสมผมนายวะเนี่ยโอ้โหโอ้ไม่คุยกันเลยเว้ยอาจจะฟันอย่างเดียวเลยคนไทยเดียวกันปะเนี่ย what you say I'm Thailand นะ ผมคนไทยนะครับ ไม่ตอบโอเคไม่ตอบใช่ไหมเพื่อนได้เลยใส่ตัวแบบนึง ชุบชุบมาดิมาดิมาดิเดินมาดิเดินตามมาเอ้ยเอ้ยนี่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 มาดิมาดิมาดินี่ ไอหัวเขียวไอหัวเขียวไอหัวมอสไอหัวเขียวโอ้ยกระสุนหมดแยะโอ้ยกระสุนมันใส่ค่อนข้างน้อยเนี่ยโอ้โหกระสุน จะหมดแล้วตัวเองก็จะตายเราห้ามตายเด็ดขาดไม่งั้นเกมจบมาดิมาดิมาดิโอ้โหเลือดนายนี่เยอะมากเลยเพื่อนโอ้โหนายตายเมื่อไหร่เนี่ย ไม่ตายเหรอมาดินี่ยัดหน้ามัน โอ้โหถึกคลิปเป่งเลยโอ้โหเอาดีตายยากนะแกเนี่ย โอ้ย มาโอ้ยเอ้ยตายสักทีโอ้ยเก็บศพมาปุ๊บเก็บแต้มมาโอ้ยตายสักทีกว่าตายเฮ้ยมีปุ่มอะไรเนี่ยกดเลยกันดึงสองซับฮึบ โอ้ยโอ้ที่ฉันมันวาร์ปมาที่ไหนเนี่ยปราสาทโอเคหลบฝนก่อนแล้วกันรอเคียวยะมา
1 hour later.
โอ้ยเมื่อไหร่จะมาว่าฝนก็เริ่มหยุดแล้วเนี่ยเฮ้ยเอ้าเพีย
เฮ้ย อะไรที่ไหน
ไอ้นายไปไหนมาเนี่ยรอตั้งนาน
จะลงได้
ลงทางเหรอโอ้ยนี่ฉันได้ปืนมาเอาไปเลยนี่ฉันได้ปืนมานายได้อะไรมาบ้างอะ
นี่ฉันได้นี่
ไหนได้อะไรมา
นี่
ไหน
นี่นี่อ่ะ
ไหนเฮ้ย shotgun โอ้
โอเคแล้วนี่ก็เกาะ
โซกูดว่ะเพื่อนเฮ้ยนายไปแบ่งกันแบ่งกันโอ้ย
ชุด เกาะ
ไหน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 กรอบมากรอบมาโอ
ตัวฉันหานะคนกระเป๋าอ่ะ
้ ได้เลยโอ้
นี่
thank you thank you thank you โอ้ยโอ้ยโอ้ย thank you เว้ยไปเพื่อน
ได้
ไปเท่ว่ะเฮ้ยนายได้ชุดมาเนี่ยดีเหมือนกันเว้ย
แต่อาหารของฉันอ่ะนี่จะละ
ตามมานี่ตรงนี้มีเราต่อไปเราต้องไปปราสาททองอ่ะเพื่อน
ไป
ตามมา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 นี่ถ้าไอผู้จัดการนั่นแหละมันเห็นชุดเราอ่ะมันก็คิดว่าเราผ่านเรา 100% เพราะมันเป็นคนจัดการไงไป
ใช่ ไป
ต่อโอ้ยสว่างแล้วเพื่อนโอ้ยเพื่อนมนุษย์ทองคำมนุษย์ทองนี่อ่ะ
ไป ชักกระสุนกันชักกระสุนกัน
เอาสองยันหน้ามาสองยันหน้ามันไม่หนึ่งใส่ตัวเหมือนกันไม่หนึ่งไม่หนึ่งใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่เอาสองยันหน้ามันโอ้ยมันมนุษย์ทองคำมนุษย์ทองคำ
นี่ โหมดออโต้กู
เฮ้ยผีผีผีมันคือผีเพื่อนผีผีผี
ระวังไม่มีหัวผีไม่มีหัว
เอาดิยันหน้ามัน โอ้ยผีไม่มีหัวผีไม่มีหัวโอ้ยมันกำลังตามฉันมันตามฉันอยู่
ถอยก่อน
ใส่สุนอยู่ใส่สุนอยู่มาเข้ามาดิใส่สุนอยู่แป๊บนึงโอเคกระสุนครบแล้ววิ่งมาเลยพวกแก
มาดิ
ไอ้แกไอ้แกผีผีผีโอ้ยกระสุนหมดโคตรเร็วเลยว่ะเปลี่ยนปืนละ
จริง
เนี่ยตายหนึ่ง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  โอ้โหถึกมากทองคำปืน
มันถึกมาก
มันยิงทองไม่ค่อยเข้าอ่ะเพื่อนโอ้ย
เออปืนกอกกาก
โอ้ย ใช่ปืนกากมากโอ้ยยิงทองไม่เข้าอยู่แล้วโอ้ยมันจะยิงเข้าได้ไงวะโอ้คือทองนี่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 ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายสองตายสอง
ตายหนึ่งตายหนึ่งสวยสวยสวยแต่สุดก่อนหมดยัง
เอ้าหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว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 โอ้ยโอ้โคตรเหนื่อยว่ะเพื่อนเอ้ยต้องขึ้นไปข้างบนตามมาตามมาตามมา
อ้าวหมดแล้วเหรอ ไหนข้างไหน
ทางนี้เหนื่อยเว้ยอุ้ยอะไรเนี่ยต้องมีกระโดดว่ะเพื่อนไปไปตามมาตามมาฉันว่าฉันถอดชุดดีกว่าว่ะชุดมันทำให้วิ่งไวเกินไปอ่ะฮึบชึบโอเคตามมาเพื่อนชึบโดดไต่ขอบโอเคตรงนี้โดดไงนะไปดึงโอเคชึบใส่ลงมาแล้วก็โดดโอเคสวยฮึบ
โอ้ ได้เลย
โอเค
จะทำบ้างจะทำบ้าง
แล้วก็ ตรงนี้โดดไปฮึบฮึบโอเค
เฮ้ยน่าทำได้ไงวะ
ชึบโอเคโอ้ยเดี๋ยวไปเรียนฟรีแลนดิ้งมาตรงนี้โดดไงวะไปซ้ายน่าจะไม่ถึงโอเคไปขวาแล้วกันลองใหม่ชึบโอเคแล้วก็ใส่ลงฟุบโอ้โหใส่ลงสวย
โอเค มาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยชึบชึบฮึบชึบ ชึบชึบโอเคชึบ
มาละ
โอเคได้อยู่ตรงนี้ก็ต้องโดดโอ้โห ตรงนี้ค่อนข้างยากเพื่อนเดี๋ยวดูนะ
ได้เลยเพื่อน
เดี๋ยวฉันโดดทีเดียวผ่านให้ดูฮึบ ฮึบโอเคโอ้ยผ่านแล้วเว้ยสไลด์ลงมาเพื่อนโดดมาเร็วโดดมาฮึบโอ้ในนี้มีเงินด้วยโอ้
มาแล้ว เงินเหรอ
10,000 บาท 10,000 บาท
หมื่นหมื่นหมื่น
โอ้ยโอ้ยพามาไหนวะเนี่ยเพื่อนมาเร็วโอ้ยมาเร็วมาเร็วเพื่อนใส่ชุดเลยใส่ชุดเลยอันตรายอันตรายไปไปไป
เฮ้ย ได้เลย
โอ้ยฉันจะได้เงินจากนายแล้วนะเว้ยไปเร็วไปเร็ว
เตรียมตัวเสียตังค์เลย
ดับไปดาบเพชรไปเลยอู้โอ้ยสว่างเลยเว้ยเฮ้ย
โอมอะไรอ่ะ
ตัวอะไรวะน่ะดาบโคตรใหญ่เลย
มาบวินเลย
งัดหน้ามาดิ
เอ้ยเอ้ย
มาดิมาดิมาดิคิดว่าเก่ามากเหรอคิดว่าเท่มากเหรอคิดว่าตัวสีฟ้าแล้วเท่เหรอฮะ
เก็บไปเก็บ เฮ้ยคิดว่าแต่งชุด
โอ้ ยยิงแทบไม่เข้าเลยว่ะโดนเกาะรัวๆเลยนายต้องยัดหน้ามันยัดหน้ามันเพื่อนยัดหน้ามันลูกกระทืบมันลูกกระทืบมัน
แดงมาเท่มากมั้งฮะ ได้เลยคิดว่าแต่งชุดแดงใส่คุณแล้วเฟียวฟ้าวบ้างมั้ง
เอ้ยนั่นฉันเว้ย
เอาหรอ
คิดว่าผมสีขาวดำมาเท่เหรอฮะ
โอ้โหเออนั่นกูนั่นกู
โอเคโอเคกระสุนหม้อชิบหายแล้วเดี๋ยวลูกซองได้เลย เอาดิต้องยิงใกล้ๆแบบลูกซองน่าจะยิงใกล้ๆน่าจะเข้าอยู่โอเคลองดู
ไอ้เดวิงเดวิงที่ช็อตกันช็อตกันเลย
ช็อตกัน ยิงตัวมันยิงตัวมัน
ไอ้กูตาย
ตายโอ้ยสวยเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยคำดาวนะคำดาวนะโดนฉันนะ
แป๊บ ตายแล้ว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 
เพื่อนไปด่านต่อไปไปโอ้ยมืดมากเลยโอ้ยไปโอ้ยเอื้ออัดโอ้ยอย่าเบียดกันเว้ย
ไป เอาไอ้เบียดดิ
มาเพื่อนโอ้ยทางแคบอุ้ยด่านนี้ด่านอะไรเนี่ยต้องขี่เรือเนี่ยขึ้นมา
อะไรวะ ไป
พอไหมลุย ค่อยๆไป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 ฉันเนี่ยแชมป์เรือเก่าฉันไม่อยากจะโม้หรอกสมัยฉันยังหนุ่มอะนะ
โอ้ my god เฮียเฮีย
ค่อยๆไป
ค่อย
หย่อนตูดลงไปฮึบฮึบโอเคเพื่อน
โอเคโอเคเดินซ้ายค่อยเดินซ้าย
<laughs> เพื่อน
โอ้โหถอยหลังเหรอ
ฉันถอยหลังโชว์ไปเพื่อนดูหลังด้วยดูหลังด้วยดูหลังด้วย
หมุนตัว ไม่หมุนตัววะ ดูอยู่ดูอยู่
โอเคโอเคโอเคถึงยัง
อะไรอะไรนี่นะนี่นะ
โอเคโอเคโอเค ได้ดิฟอยู่ดิฟอยู่ไปเลยดิฟอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคหันได้แล้วเว้ยหันหน้าได้แล้วโอเคเพื่อนค่อยๆไปค่อยๆไป
โอเคโอเคค่อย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 
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอเคโอเค
ลองลื่นลองลื่นลองลื่น
โอ้เสียวเว้ยเสียวเว้ยโอ้ยโอ้ยด่านนี้เสียวว่ะเพื่อนตกไปตายเลยนะเพื่อนนะฟังฉันนะ
เฮ้ย
เลี้ยวโอเคค่อยๆเลี้ยว
อย่างเรามันยังง่ายๆอยู่
ค่อยๆเลี้ยวโอเคโอเคเอาดิเอาแบบซิ่งเลยวะ
ยังง่ายๆอยู่ อันนี้เอ้ยใจเย็นนะพ่อหนุ่ม
ไปเลยละกัน โอ้ยฉันก็ผิดโอ้ยโอเคค่อยๆไปค่อยๆไปโอเคเบรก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 ช้าช้า slow life โอเคเพื่อน
ค่อยค่อยค่อย
slow life โอเคโอเค
ความดาวความดาว
เพื่อนเหลือแค่ข้างหน้าใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
โอเคตอนนี้นายต้องใจเย็นๆนะ
ได้เลยเพื่อน
นายต้องใจเย็นๆใจเย็นๆนะ
ได้เลย เพื่อนโตเกียวดริฟ อามิจุโนอานิกิเตอร์ฮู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 
เแฟนเอซิเลีย
ฟาร์ฟิเลียไป รอดแล้วเว้ยวู้
เอซิเลีย
ไปเพื่อน โอ้ในนี้มี TNT กับเงินเป็นล้านเลยเพื่อน
ล้านเลยเหรอเดี๋ยว
ฉันกำลังรวยเฮ้ยฉันแต่ว่าอย่าลืมนะเรามีเงินเป็นล้านก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวเราได้เงินจากโบนัสไอ้นั่นไอ้ผู้จัดการนี่เป็นล้านเลย
จริงเหรอ
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันเอาไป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 แบ่งกันแบ่งกันเอาไปไปเพื่อนไปด่านต่อไปกันปึ๊บโอ้
โอ้ได้เลยรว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 ย รวยรวย
กลับมาหมู่บ้านแล้วต่อไปเป็นด่านเอ้ยฉันรอเงินจากนายอยู่นะเว้ยไอ้ผู้จัดการ
กลับมาแล้ว โดนแน่
ไปเพื่อน ด่านท้ายไปด่านท้ายด่านไปล็อกไปเลยลุยเอาเลยเพื่อนโอ้โหด่านนี้ด่านอะไรเนี่ยเดี๋ยวเป็นล็อกว่ะเพื่อนเฮ้ยนี่มีกล่องเว้ยเปิดไม่ได้อะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงฉันจะทำไปต่อด้วยแต่ว่าฉันอยากจะเปิดกล่องก่อนว่าเผื่อมันจะมีอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเปิดกล่องไม่ได้แล้วก็ทุบมันดิเออ
อะไรวะ มอบ
โกงไงโกงไงโกงโกงโกง
เฮ้ย ใช่เหรอ
นี่ไง
ใช่เหรอ
โอ้ เพื่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยนายกระเป๋าว่างด้วยเหรอกระเป๋าฉันว่างเดี๋ยวฉันทิ้งสมุดก่อนไปเพื่อนลงมา
ว่าง เอาไม่คิดถึงแฟนคลับแล้วเหรอ
ห้ามทุบกล่อง
อ้าว
เขาบอกห้ามทุบว่ะเปิดก็ไม่ได้จะทุบว่ะทำไมอะ ทุบทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยฉันว่าทุบนะฉัน
เออเดี๋ยว
อาจจะผิด
เผื่อมีระเบิดเพื่อนไปต่อปะ
นายไม่หรอกนายมีทีมไหมเหรอรอปะ
เออว่าทีว่า มีไฟแช็กปะ
เอ้ยนายยิงดินายยิงดิ
ยิงได้เหรอลองดูอ่ะลองดูลองดูลองดูมา
ยิงได้
เฮ้ยระเบิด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 
เฮ้ย
ระวังระวัง
นายวางสองลูกก็หายดิ
ต้ม เฮ้ยนี่ไง
วู้
โอ้มรกตโอ้มรกตนี่เดี๋ยวนะเพชรแพงกว่ามรกตดิไม่เอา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 ไปเพื่อนโอ้ยไปต่อไปฮึบโอ้ยอะไรเนี่ยเอาเฮ้ย
ไป เออ
นี่อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยตรงนี้โอ้ยนี่ไงสมบัตินี่ไงในนี้มีอะไรโอ้
โอ้แต่ไหน มันเช้าปิด
เอ้าปิดยังไงอะเอาเฮ้ยโอ้ยเพื่อนเราต้องไปนะโพเพื่อที่ออกจากที่นี่ว่ะเพื่อนฮึบ
เอา ไป
ฮึบโอ้ยออกไปโอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย จะต่อเอาไว้ยังวะ
ลองดูลองดูปลาขึ้นบนปลาขึ้นบนได้ไหมได้ไหมลองดูลองตายนะเพื่อน
เรื่องมึงฉันกำลังจะตายแล้วมึง
เออระวังระวังระวังได้ป่ะลองดูลองดูลองดูเร็วออกมาเร็วออกมา
ไอ้
เพื่อนฉันรวยแล้วเพื่อนสมบัติเต็มเลย
เรา จะอยากรวยด้วย
เร็วเร็วรีบออกมาเพื่อนฉันรออยู่เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้วเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเรารวยแล้วว่ะเพื่อน
มาแล้ว
เอาละครับทุกคนคลิปวิดีโอในวันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ตามช่องไซโคและเคียคุณด้วยกันนะครับผมมีคำถามทุกคนก่อนจบคลิปนะฮะก่อนทุกคนคอมเมนต์ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับก็ผมถามคนดูว่าเมื่อกี้ผมใช้ TNT ทั้งหมดกี่ลูกอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับผมใครที่คอมเมนต์แล้วก็พิมพ์ไว้เลยแล้วกันนะฮะไอ้นี่มันไม่ให้เงินเราอะ
โอ้โหพอ
<laughs>